สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้ครับพบกันเป็นประจำทุกวันหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะครับทาง Channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม V สอง ทาง YouTube นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง Facebook Fanpage ใต้ทางด่วนสเตเดียมด้วยนะครับผม ยังไงนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับใครที่กดให้แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วเพื่อนๆนะครับสามารถไปร่วมสนุกกันได้นะครับที่ มาย เอส วี เก้าเก้า เว็บที่คุณมั่นใจเพื่อนๆได้ที่มุมจอเลยนะครับสองตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะฮะก็เลือกไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับนะเมื่อวานไปที่โซนยุโรปหนึ่งตัวครับสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีครับนะให้เลือกเชียร์ไปที่อิตาลีนะเมื่อวานไม่มานะครับเมื่อวานบังคับชนะแต่ว่าจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับอิตาลีในรอบคัดเลือกหนนี้โอ้โหถือว่าฟอร์มตกลงไปนะครับนะเสมอมาสองเกมติดและเกมที่แล้วก็เสมอกับบัลแกเรียนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งนะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับนะแต่ว่าเกมมันถูกเลื่อนออกไปนะครับคู่บิ๊กแมตช์เลยครับบราซิลกับอาร์เจนตินาครับ มีปัญหากันนะครับเตะไปได้เพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นก็ต้องถูกยกเลิกเกมออกไปนะครับคู่นี้ก็ถือว่ายกไปนะกันนะครับผม ฟุตบอลในวันนี้ครับวันจะวันจันทร์นะครับที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ตัวเลือกที่ผมเลือกออกมานะครับเป็นฟุตบอลในลีกรองนะครับเป็นลีกรอง ของอังกฤษแล้วก็สวีเดนนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นอังกฤษ ลีกวันนะครับเกมระหว่างโบตันพบกับเบอร์ตันนะครับโบตันวันเดอร์เลอร์ครับทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนนะครับนำทีมโดย เอียนอีวัตนะครับกุนซือของทีมที่คุมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันนะครับผู้เล่นชุดหลักเนี่ยนะครับมีกองกลางครับทีมชาติเวลส์อย่างจอช อีฮานนะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมครับยิงไปแล้วสองประตูด้วยกันแล้วก็มีแอสซิสต์ช่วยทีมด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยเป็นทีมอันดับแปดของตารางคะแนนอ่ะตารางคะแนนนะครับ ทำทีมโดยจิมมี่ฟอยแฮสแบงค์ครับอดีตผู้เล่นตำนานของเชลซีนะครับผมก็มาคุมทีมเมื่อต้นปีครับเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันนะครับ ส่วนผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขานะครับก็พร้อมที่จะลงสนามนั้นก็คือปีกขวาครับลูคัสอาคินครับตัวนี้ก็ถือว่า เป็นหัวใจสำคัญของเบอร์ตันอัลเบียนเลยนะครับ เลทเนี่ยเปิดออกมาให้โบตันนะครับ ที่เป็นเจ้าถิ่นครับ เหนือกว่าเสมอควบครึ่งนะครับคู่นี้ ศักยภาพสูสีกันนะครับเบอร์ตันไม่ได้เป็นรองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สถิติ head to head เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าด้วยนะครับการพบกัน สามแมตช์หลังสุดในบ้านของโบตันก็ต้องบอกว่ากินเรียบในส่วนของแฮนดิแคปด้วยนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเกมนัดนี้เบอร์ตันก็จะมีอย่างน้อยหนึ่งคะแนนนะครับดีไม่ดีอาจจะถึงสามคะแนนด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เบอร์ตันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็เป็นฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เลทเทนนะครับเป็นลีกรองของสวีเดนครับเกมระหว่างออสเตอร์ครับเจอกับวาสเตลัสนะครับออสเตอร์เนี่ยเป็นทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนนะครับก็นำทีมทำทีมโดยเดนิสเวริกนะครับเข้ามาทำทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ผู้เล่นตัวหลักนั่นก็คือนิโคลัสเมอร์เทนเซนนะครับแล้วก็เจมส์คีเน่นะครับหัวใจสำคัญของทีมในแนวรุกนะครับก็ พร้อมเล่นในเกมนัดนี้นะครับส่วนทางฝั่งของวัสเตลัสนะครับทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนนะครับเป็นทีมบ๊วยของตารางคะแนนเลยนะครับแต่แต้มเนี่ยก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับจริงๆก็ไม่ได้ห่างจากออสเตอร์สักเท่าไหร่เลยครับห่างอยู่แค่คะแนนสองคะแนนเท่านั้นเองนะครับ ก็จะทำทีมโดยคอนนี่คาร์สันนะครับนะเพิ่ง ถูกดันขึ้นมานะครับเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับจากผู้ช่วยขึ้นมาคุมทัพแบบเต็มตัวนะครับผลงานจริงๆถือว่าไม่โอเคนะครับห้าเกมหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ครับไม่สามารถพาทีมเอาชนะใครได้เลยนะครับ ผู้เล่นคนสำคัญก็คือวิกตอร์พอสเดลแล้วก็กุสตาฟลาเกเบกนะครับกองหน้าแล้วก็กองหลัง ถือว่าพร้อมลงช่วยทีมนะครับคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปมีการขยับนะครับแต่ว่ามันก็ปริมปริมน้ำครับมันเลือกเชียร์ได้สอง rate นั่นก็คือออสเตอร์เหนือกว่าเสมอครบครึ่งหรือว่าครึ่งชั้นนั่นเองนะครับก็ ผมยังมองว่าสถิติเก่าๆนะครับในเรื่องของ head to head อะไรด้วยนะครับเป็นทางฝั่งของวัสเตลัสที่ทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำครับคือ ส่วนใหญ่จะจบลงด้วยผลเสมอครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในเรื่องของสภาพทีมตัวผู้เล่นเนี่ยสองทีมนี้ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับดังนั้นโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันไปก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกเชียร์ได้ทั้งสองเลทเลยนะลองได้ทั้งเสมอครบครึ่งหรือว่าครึ่งชั้นนะครับคู่นี้ผมให้เชียร์ที่วัสเตลัสนะครับนี่คือสองคู่ที่เลือกออกมาหน้าคลิปในวันนี้นะครับก็ให้เชียร์ไปที่เบอร์ตันอัลเบียนนะครับในลีกวันแล้วก็ ไปที่วัสเตลัสในบอลสวีเดนนะครับก็เพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงก็ลองไปต่อยอดกันดูได้นะครับผมส่วนใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมครับสามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับที่ บอยจิ เก้าหก นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับแล้วก็ใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับมีลิงก์ให้สมัครกันด้วยนะครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีกับการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับสวัสดีครับ